วัดนิเทศศาสนคุณ-ฟลอริดาก็สำหรับปีนี้ก็ ครบ 7 ปีในการก่อตั้งวัดนิเทศศาสนคุณขึ้นมาที่ฟลอริดานะฮะ เกี่ยวกับ การเผยแผ่พุทธศาสนาในสหรัฐอเมริกา สิ่งหนึ่งที่ทางวัด ตระหนักแล้วก็ระลึกนึกถึงอยู่เสมอก็เกี่ยวกับการเผยแผ่นั้น ก็อยากจะให้เยาวชนคนไทยหรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ได้มี ส่วนร่วมในการที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนา กิจกรรมทางวัดของเรานั้นจัดขึ้นมา ก็เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นงานวันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา มาฆบูชาอะไรสุดแท้แต่เข้าพรรษาออกพรรษางานบุญกฐิน ซึ่ง เป็นสิ่งที่ชาวพุทธทุกคนควรตระหนักและควรระลึกถึงไม่ว่าจะเป็นคุณบิดามารดาและคุณของแผ่นดิน ในการที่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองมาช่วยกันเผยแผ่ศาสนาแล้วก็มาทำนุบำรุงรักษาศาสนานั้น การที่เข้ามาวัด วัดแต่ละวัดหลายๆวัดที่เกิดขึ้นในอเมริกานี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่เจเนอเรชันใหม่นั้นก็ เยอะขึ้นเพิ่มขึ้น บางคนก็มาเรียนหนังสือ ไม่มีโอกาสได้มาได้ ทำกิจกรรมอย่างเช่นที่เมืองไทยก็ต้องอาศัย วัด อาศัยวัดในการที่จะว่ามาพบกันมาเจอกัน มาพูดคุยกัน ทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็น งานต่างๆที่ทางวัดได้จัดขึ้นนั้นก็ถือว่าเป็นการสอดคล้อง กับเมืองไทยในการที่ว่าอยากจะให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ตระหนักนึกถึงความสำคัญของพุทธศาสนา พุทธศาสนานั้นสอนให้คนเรานั้น ใช้สติปัญญา มีแนวทางในการคิดแก้ไขปัญหา ด้วยตัวเราเอง แล้วก็อาจจะมีคนที่ช่วยแนะนำมีกัลยาณมิตรที่ดีนะแก้ปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเอง หรือกับ เกิดจากสังคมรอบข้างอย่างนี้ ก็คือวัดจะต้องเป็นสถานที่ให้ญาติโยมได้เป็นที่พึ่งพาอาศัย นี่คือเป็น แนวทางเป็นแบบแผนทางวัดของเราในการที่ว่าร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมหรือว่าจะเป็นพระก็ดีในการเผยแผ่ศาสนา คำว่าพัฒนาก็คือการที่จะทำให้สิ่งต่างๆที่มันมีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นไปนั้นก็เรียกว่าพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนา ศาสนวัตถุหรือว่าพัฒนาวัดและที่สำคัญที่สุดก็คือพัฒนาจิตใจ ของ ฆราวาสญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาที่ได้เดินทางมา ร่วมกิจกรรมกับวัดนิเทศศาสนคุณ เรามีพื้นที่ว่างเยอะนะ แต่ว่าอาคารสถานในการที่จะว่าจะให้ญาติโยมทั้งหลายที่มาพักมาอาศัยแล้วก็มาปฏิบัติธรรมนั้นของเรานั้นยังไม่มีนะ ก็คือ อยากจะมี ศาสนวัตถุเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นศาลานี่ก็คือเป็นสิ่งที่จำเป็น ห้องน้ำก็ดีนี่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะมีอะไรเพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือแผนในการพัฒนาวัดญาติโยมได้มีที่ นั่งไหว้พระสวดมนต์ได้มีที่นั่ง สมาธิภาวนาการพัฒนา วัดเรามันก็ต้องสอดคล้องกันไปด้วยเกี่ยวกับพัฒนาพระเราด้วยพัฒนาจิตใจญาติโยมของเราด้วย สอนยังไง สอนให้ญาติโยมเข้าใจในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นสอนให้คนเรา ปฏิบัติ แล้วก็เข้าใจ บางทีฟังแล้วมัน เข้าหู แต่มันยังไม่เข้าใจเข้าใจนั่นก็คือลึกเข้าไปถึงข้างในเมื่อเราเข้าใจลึกเข้าไปถึง ข้างในใจเราแล้วมันก็จะรับทราบทันทีว่า เรา มีแนวทางปฏิบัติอย่างไรพระพุทธเจ้าสอนให้คนเราปฏิบัติสอนให้คนเรากระทำไม่ได้สอนให้คนเรานั้นนั่งอ้อนวอนภาวนา ภาวนาเพื่อให้เกิดปัญญาแก้ไขปัญหานั่นคือหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เมื่อเราพัฒนาจิตใจเราดีแล้วไม่ว่าจะเป็น เมื่อเราพัฒนา วัดดีแล้วมีที่ให้เขาปฏิบัติธรรมมีที่ให้ญาติโยมปฏิบัติธรรมแล้วก็มาพัฒนาจิตใจ นะ สิ่งอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตคนเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีก็สุดแท้แต่ เมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปอ้อนวอนแล้วมันมาเองนะ การกระทำเราก็เหมือนกันเมื่อเรากระทำแล้วไม่ต้องไปอ้อนวอน ถึงเวลามันมาเองนะพุทธเจ้าสอนให้สาวกแล้วก็สอนให้อุบาสกอุบาสิกานั้น ประพึงประพฤติปฏิบัติ ถึงเราจะทำได้ ไม่มากแต่อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือทำนี่ก็เรียกว่าการพัฒนาเมื่อ พัฒนาวัดไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็ต้องพัฒนาจิตใจคนเราด้วย ถ้าศาสนาวัตถุเจริญแต่จิตใจคนเราไม่เจริญอย่างนั้นยังถือว่ายังไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าศาสนาวัตถุมีพร้อม แล้วก็จิตใจคนเราก็ต้องพร้อมต้องพัฒนาด้วยนะมีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการภาวนาแล้วก็มีความเมตตากรุณาต่อกันมีความเอื้อเฟื้อต่อกันนั่นแหละเขาเรียกว่าคือการพัฒนา คำว่า รักษา รักษาศรัทธา หรือว่ารักษาจิตใจ การที่เราจะไป รักษา วัดวาอาวาสให้มัน มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนสิ่งหนึ่งที่เราควร ที่จะคำนึงถึงไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่าจะเป็นพระก็ดี มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อน ถ้าเป็นพระ สิ่งที่สำคัญในส่วนที่เราจะต้องรักษาก็คือ รักษาธรรมรักษาวินัย นะ เพราะว่าการที่เราจะไปไหนมาไหนเนี่ย เราไม่ใช่ตัวคนเดียวเราเป็นพระสงฆ์ไทย เป็นคณะสงฆ์ธรรมยุตก็มาจากเมืองไทย เราจะนึกถึงตัวเราเองคนเดียวไม่ได้เราต้องนึกถึง คณะสงฆ์นึกถึงศาสนานั่นคือการรักษา เมื่อรักษา ใจ เราได้ เราถึงจะไปแนะนำคนอื่นได้ว่าการรักษารักษาอย่างไง เป็นพระรักษาธรรมรักษาวินัย เป็นฆราวาสญาติโยมก็ต้องรู้จัก รักษาเหมือนกัน รักษาใจตัวเองให้เกิดศีลธรรมมีทานมีศีล มีภาวนา เมื่อรักษาใจตัวเองได้ปุ๊บมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาว่าเราจะ ช่วย รักษาคนอื่นด้วยการรักษาคนอื่นก็คือช่วยแนะนำเขาในทางที่ดี ช่วยชี้แนะในสิ่งที่ดี วัดวาอาวาสก็เหมือนกันเมื่อเรามีสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้น เมื่อเรามี ศาสนวัตถุเพิ่มขึ้นเราก็ต้องดูแลรักษาให้วัดวาอาวาสสะอาดสะอ้านน่าอยู่น่าอาศัยญาติโยมมาวัด ญาติโยมมา ปฏิบัติธรรมก็เห็นวัดวาอาวาสสะอาดสะอ้านแล้วก็เกิดความ สบายกายสบายใจ สิ่งหนึ่งที่ควรตระหนัก เมื่อเราเป็น โรคร้ายเป็นมะเร็ง มันก็ต้องสละอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต ตัดสิ่งที่ไม่ดีทิ้งเพื่อรักษาสิ่งที่มาก ตัดอวัยวะเพื่อรักษาชีวิต แต่ถ้าเราเป็นพระภิกษุ สงฆ์สิ่งที่ตระหนักและก็สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องรักษาธรรมรักษาวินัย พึงสละชีวิตเพื่อรักษาธรรมนั่นเป็นคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ได้ปลูกฝังมา นี่คือการรักษา
Jarun Pon, everybody. I am Samaneh Gino at Wat Nithat Sasanakun in Okeechobee, Florida. Well, I used to live in Dallas, Texas, a couple years ago. Really kind of going through some rough times, was in a kind of a rough crowd. And one time I just went by a library, just kind of trying to find something to do, and I found this book. And it was kind of an introductory into Buddhism. It was not so much Theravada, just kind of introducing young people who had no idea what Buddhism was about into it. Instantly became very interested, always reading it, learning a lot from it. Eventually, I found myself in San Antonio. I met a group of friends who were actually a part of this, not this temple specifically, but this branch, Theravada, and they were in San Antonio, so they were part of Wat Tham, all those temples, and they introduced me to it. They let me go out there, meet some of the monks. An opportunity arose to ordain here, and I jumped on it, and I've been here ever since. So that's how I got introduced. That's how I am here right now. When I was out of robe, there was a whole lot of just confusion going on. I really didn't know what I was doing, where I was going, just kind of following whims. Someone told me this is a good idea, so I went ahead and did it. I really didn't know what I was trying to do and anything. And so by being here, it's been a very peaceful, very calming and refreshing place to really understand, what's going on in here. So by being here, I'm able to really understand myself, really trying to see where I want to go and anything, not so much if I were to get out of robe, but how I want to go about my life in general, learning about, what propels me to do anything, to go about life in a worthwhile way. What kind of principles speak to me, what kind of habits I know I want to perpetuate in my life. And, just by, being around such wise people all the time, there's always a wealth of wisdom to always fall back on when I have all these troubles or all these problems in my head. And I always have someone that I can go to that, always has something that will always help me. And, of course there's the Dhamma, but that's a completely different subject. So If you hear about it, I don't go off people's perceptions of it, what they say. The whole thing, one of my favorite things about Buddhism is that whole concept of direct experience. And so people are going to say this and that, but only when you actually try to research it and learn about it are you going to learn anything truthful. So it's there. It's really not that hard to get into. They have the internet now, which is, you can find anything about anything. But I really feel that just going to a temple itself, you're going to find people who want more than anything to spread their wisdom and try to help you on your own spiritual journey. So if you're really trying to get into Buddhism, internet, temple, books, you can make it happen. So it's not that difficult.
Charoen Pon, my name is Marshall. I'm a Samanen here at Okeechobee, Florida, at Wat Nithat Sasanakun. I was first introduced to Buddhism a year ago, a year from now. My cousin took me to a temple. I went and I stayed there. I watched the monks. I was intrigued. At the time, I had no religion. I had no interest really in religion. But when I went to that temple and I saw the monks, it inspired me. I met a lot of really good monks there. So I ended up staying at the temple for 30 days. After that, I was involved at the temple frequently for about 4 or 5 more months, and then I finally decided to become a Nen. Overall, just being mindful, being aware, being a good person. Finding a temple, it's going to be kind of hard at first if there's no one that speaks English. But if you stick with it, someone that speaks English or some translator will be there eventually at some point. You just go to that temple and they'll be there, and then they could finally just translate, make it easier for you, make it to where you can understand. But it's going to be hard at first. If you stick with it, it'll be the best decision of your life. It will, because Buddhism is just overall just being a good person. It just relieves so much stress knowing and understanding and learning all these things that just can benefit your regular daily life so much. And your respect for other people and other religions will go up as well. The morals, the virtue, everything you learn. And meditation is very amazing as well. But I hope you experience that when you go. Thank you.